อ๋อ แล้วถ้าให้สามีไปเอาได้ไหม
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่กับช่องพยาบาลตั้งโอ๋นะคะ วันนี้โอจะมาสัมภาษณ์น้องๆนะคะ น้องๆที่ฝึก elective ใกล้จบแล้วนะคะ ว่าความรู้สึกที่น้องอ่ะเรียนใกล้จบแล้วใกล้จะเป็นพยาบาลวิชาชีพเต็มตัวแล้ว คุณน้องรู้สึกยังไงบ้างนะคะ แล้วก็จะสัมภาษณ์พี่ๆด้วยนะคะ ที่ใกล้จะ ใกล้จะอะไร ใกล้จะลาออก เอาใหม่ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่กับช่องพยาบาลตั้งโอนะคะ
นี่กินข้าวกับเพื่อนน้องเนี่ย
วันนี้โอจะพาทุกคนนะคะมาสัมภาษณ์น้องๆนะคะว่าน้องๆใกล้ฝึก
กินข้าวมากินข้าวกับเพื่อนน้อง
elective ใกล้จบแล้วนะคะ ก็น้องๆจะก้าวเข้าสู่วิชาชีพพยาบาลอย่างเต็มตัว น้องๆรู้สึกยังไงกันบ้างนะคะ แล้ววันนี้ที่ มีอะไรพิเศษก็คือน้องน้องมีน้องอยู่คนหนึ่งที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านก็คือประเทศกัมพูชานะคะเขาได้ทุนพระเทพแล้วก็มาเรียนอยู่ที่ ที่ไหนเดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวเองนะคะ คนแรกเลยน้องปอค่ะ
สวัสดีครับ
น้องปอเป็นยังไงบ้าง มาเรียนที่นี่
สบายดีครับ
สบาย อ่ะน้องปอเริ่มแรกเลยน้องปอได้ทุนของพระเทพใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
อืมเราเป็นยังไงบ้างตอนแรกที่แบบเหมือนเราต้องสอบแข่งกับคนอื่นไหม
สอบแข่งกับเพื่อนในประเทศเดียวกันครับ
เขารับกี่คน
ตอน เอ่อ ของวิไลน้องก็รับ ห้า คนครับ
ห้าคน พอน้องสอบติดน้องรู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อ ก็รู้สึกตื่นเต้นและดีใจครับ
ตอนแรกต้องมาเรียนภาษาไหมคะ
ใช่ อ๋อ ตอนแรกมาเรียนภาษาที่ เอ่อ มหาวิทยาลัย ส มหาสารคาม สาม เดือนก่อนครับ
สามเดือนเนาะเนี่ยแต่น้องพูดเก่งมากเลยนะคะทุกคน ตอนนี้น้องอยู่เมืองไทยมาสี่ปีแล้วเนาะ
ครับ
แต่พูดคล่องมากเก่งมากนะคะ ไม่ใช่แค่พูดอย่างพูดคล่องอย่างเดียวนะคะ น้องเก่งด้วยนะคะ เป็นยังไงคะ ตอนนี้ก็เรียนมาถึงปีสี่แล้ว แล้วก็ขึ้นฝึก เข้มข้นฝึก elective ใกล้จบแล้ว
ครับ
ยากไหมมาฝึกที่วอร์ดที่เป็นไงบ้าง
ก็ เรื่อง พูดถึงเรื่องความเก่งน้องไม่ได้เก่งครับ ก็ สู้ตาม ตามความสามารถที่มีก็ พอตามเพื่อนได้บ้างครับ แล้วก็รู้สึกว่าโชคดีที่ได้มาฝึก เอ่อ งานที่ โรงพยาบาลสังขะอะครับ ก็พี่ช่วยดูแลแล้วก็ช่วยสอนให้ได้มีทักษะเพื่อจะไปทำงานได้ มากขึ้นน่ะครับ
เคยท้อไหมมาเรียนอยู่ที่นี่
อ๋อ ก็รู้สึกก็มีบ้างครับ แต่ก็จะพยายามลืมว่าจะไม่คิดถึงท้อครับ ก็สู้สู้ตาม เอ่อ สู้เท่าที่ได้ครับ
แต่น้องเก่งมากเลยนะคะ เนี่ยถ้าน้องใกล้จบแล้ว ถ้าน้องจบ plan ชีวิตตัวเองว่าจะไปทำงานที่ไหน
อันนี้น้องก็อยากหาประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็อยากจะกลับไปบ้านทำงานช่วยแบบก็ช่วยดูแลคนเท่าตามความสามารถที่เรามีอะครับ ก็อยากจะเก็บความรู้ให้มากที่สุดนะครับ
เก่งมากเลยนะคะ น้องก็ใกล้จบแล้ว แต่น้องก็ตั้งใจจะทำงานที่ที่เมืองไทยก่อนนะคะ หาประสบการณ์ แล้วก็จะกลับไปดูแลคนไข้ที่อ่าประเทศของตัวเองเนาะ เก่งมากเลยนะคะ อันนี้น้องปอนะคะ อ่า ต่อไปเป็นน้องออม น้องออมสวัสดีค่ะ
ค่ะ
น้องออมเป็นไงบ้าง ฝึกใกล้จบแล้ว
ก็ยังตื่นเต้นอยู่ค่ะแล้วก็เป็นครั้งแรกที่มาฝึกที่สังขะค่ะก็พี่ก็สอนดีทุกคนเลยค่ะก็ให้คำถามแล้วก็เหมือนกับว่าให้เรียนรู้ด้วยค่ะ
ใกล้จบแล้วเนาะ
ค่ะ
ลุ้นไหมว่าจะไปได้ทำงานที่ไหนตั้งใจแบบว่าอยากอยู่ที่ไหนเป็นพิเศษไหมคะ
จริง จริงๆอยากอยู่สังขะค่ะแต่ว่าต้องดูก่อนว่าจริงๆแล้วรับกี่คนค่ะเพราะว่าเพื่อนก็อยากมาที่นี่เยอะเหมือนกันค่ะ
ของเรารู้สึกว่าจะรับสามนะปีนี้ รับน้อยมาก
<laughs> แต่เพื่อนอยากมาเยอะอยู่ค่ะ
แต่น้องออมก็เนาะรักในวิชาชีพนี้ไหมอะค่ะ ตั้งใจเข้ามาตั้งแต่แรกแบบคุณพ่อคุณแม่อยากให้เป็นหรือว่าตัวเองตั้งใจเข้ามาเองเลย
พ่อกับแม่อยากให้เป็นค่ะแล้วก็ก็อยากเป็นด้วยเหมือนกันค่ะค่ะ
เรียนยากไหมคะ
ยากค่ะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันเรียนหนักด้วยแล้วก็ฝึกงานหนักด้วยค่ะแล้วก็แรงกดดันมันมากค่ะ
เนาะ
เพราะว่าทั้งกดดันจากอาจารย์พี่พยาบาลแล้วก็คนไข้แล้วก็ญาติด้วยค่ะ
เนาะตอนปีแรกปีสองปีสามผ่านมาจนถึงปีสี่แล้วน้องก็เก่งมากแล้วค่ะเนาะตอนนี้ก็ขึ้นฝึกแบบเข้มข้นนะคะ ก็คือจบผ่านช่วงนี้ไปเราก็สอบสภาการพยาบาล รู้สึกกังวลอะไรกับสภาการพยาบาลไหมคะ
กังวลเรื่องการสอบมากเลยค่ะเพราะว่ายังฝึกงานไม่เสร็จแต่ว่าเดี๋ยวก็พอฝึกเสร็จก็มีเวลานิดเดียวที่จะแบบทบทวนอ่านหนังสือสอบค่ะ
ตอนนี้คิดว่าตัวเองเตรียมตัวได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ให้สักประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
โอเค ของน้องออมนี่ก็เดี๋ยวไม่กี่ ไม่กี่เดือนถึงเดือนไหมที่จะสอบสภา
เดือนเดือนนิดนิดค่ะสอบมีนาปลายมีนาค่ะ
โอเค เป็นกำลังใจให้น้องสอบสภาผ่านรอบแรกนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ้าว น้องนูตสวัสดีค่ะ สุดหล่อสุดหล่อ
ทำไม สัมภาษณ์ลงทวิตเน็ตด้วย
หนูเป็นไงบ้าง
ครับ
อ่า สวัสดีครับน้องหนู
ครับสวัสดีครับ
รูปหล่อประจำประจำแก๊งหรือเปล่า
ประมาณนั้นครับ
เป็นไงน้องมีความรู้สึกยังไงฝึกที่วอร์ดพี่
เอ่อ ต้องบอกว่าน้องรู้สึก โชคดีมากกว่าครับที่ที่ที่ได้มาฝึกที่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 โรงพยาบาลกับพี่ๆอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าพี่ๆค่อนข้างที่จะเขาได้ว่าทุ่มเทกับน้องๆมากครับในเรื่องของการถ่ายทอดความรู้อย่างเงี้ยครับน้องก็ประทับใจมากครับ
เหมือนเหมือนเป็นผู้มีความรู้ โอเค อันนี้น้องเขาก็ใกล้จบเหมือนกันนะคะ ก็คือเอ่อเป็นรุ่นเดียวกันกับน้องออมน้องปอนะคะ ก็ ใกล้จบแล้ว รู้สึกดีไหม คือชอบวิชาชีพนี้จริงไหม รู้สึกว่าที่ฝึกงานมาเนี่ย ชอบไหม ชอบพยาบาลหรือเปล่า หรือว่าพ่อแม่บังคับหรือว่าอะไรตอนแรก
ถ้าถ้าถามว่าน้องชอบไหมครับก็จริงๆน้องสไตล์ของน้องคือเป็นคนไงก็ได้อย่างเงี้ยครับแต่แต่ตั้งแต่ที่น้องเริ่มเริ่มเข้าเรียนปีหนึ่งปีสองปีสามจนตอนนี้ปีสี่ครับเพราะว่ามันเริ่มซึมซับของในเรื่องของวิชาชีพเงี้ยครับก็รู้สึกหลงรักในในวิชาชีพนี้มากๆเลยครับ
มากๆ เดี๋ยวอีกทำงานไปสักปีสองปีเดี๋ยวพี่จะสัมภาษณ์ใหม่ว่ารู้สึกยังไงนะ โอเค นี่ก็สำหรับสำหรับน้องนูอ่ะน้องนูแบบ บอกว่าอยากเป็นพยาบาลอยู่รพสตนะคะ จริงไหมน้องนู ทำไมถึงชอบงานรพสตในความรู้สึกในความในความคิดเห็นของน้องเอง
ครับก็จริงๆน้องถามว่าน้องชอบเอ่อทำงานอพสตมากไหมก็จริงๆก็ชอบครับเพราะว่า ตอนตอนน้องได้ได้ออกฝึกชุมชนเนี่ยครับน้องจะมีออกฝึกเอ่อชุมชนสองสองครั้งคือชุมชนหนึ่งกับชุมชนสองครับก็ได้เห็นถึงเขาเรียกว่า เอ่อการการเข้าถึงในเรื่องของระบบสุขภาพอ่าของของไทยก็ถือถือว่าดีมากนะครับแต่แต่ก็ยังมีบาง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 กลุ่มคนที่เขาเรียกว่าขาดขาดความช่วยเหลือในส่วนนี้ครับซึ่งซึ่งน้องเอ่อเห็นในในส่วนนี้น้องอยากที่เข้าไปเขาเรียกว่ายื่นยื่นมือไปให้เข้าถึงในคนกลุ่มนี้อย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าการทำงานชุมชน
อยู่ในชุมชนเนาะ
ใช่ครับ
ช่วยเขา
มันน้องน้องมาว่าการที่น้องได้อยู่ในชุมชนน้องได้ช่วยเหลือคนเยอะเยอะกว่าอย่างเงี้ยครับ
เหมือนเราเข้าถึงของกว่า
ใช่ครับได้เข้าถึงมากกว่า
รู้สึกนั้นเนาะ
ครับ
โอเค ก็เป็นกำลังใจให้น้องนูนะคะ นี่ก็ใกล้จบจริง ๆ แล้วแหละ เหลืออีกเดือนกว่าๆแล้วจะเป็นพยาบาลวิชาชีพเต็มตัวนะคะ แล้วก็ขอให้สอบสภาผ่านรอบแรกนะคะ โอเค โอเคเดี๋ยวเราไปเจอพี่ๆบ้างนะคะ เยอะ โอ้ยพี่ๆถ่ายรูปอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์พี่ๆทีหลัง ค่ะทุกคนตอนนี้ก็มาถึง ความรู้สึกของพี่ๆบ้างนะคะ เอ็ม
ครับ
เอ็มทำงานในวิชาชีพมากี่ปีแล้ว
ห้าปีแล้วครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
เหนื่อยมากครับแต่ก็ได้บุญมากนะฮะ
อ๋อได้บุญ
ครับผม
ถูกหวยทุกงวดเลยนะคะ เอ้ยไม่ใช่ถูกลอตเตอรี่ทุกงวด อ่ะเอ็มพูดความรู้สึกหน่อยว่า รู้สึกยังไงที่ก้าวเข้าสู่วิชาชีพพยาบาลแล้วก็ เนี่ยทำงานจนถึงวันนี้
อืมครับสำหรับความรู้สึกนะครับตั้งแต่ก้าวเข้ามาสู่วิชาชีพพยาบาลนะฮะตั้งแต่วันแรกที่จบมาเลยหนึ่งนะฮะ อ่ารู้สึกเหนื่อยครับอันดับแรกเลยนะฮะรู้สึกเหนื่อยมากนะฮะ แต่ว่าหลังเหนื่อยมันก็เป็นเสมือนฟ้าหลังฝนเนาะเราเห็นคนไข้ของเราได้พ้นความทุกข์นะฮะ เราก็พอมีความสุขไปกับเขาด้วยอะครับ
แล้วเรื่องค่าตอบแทนอ่ะโอเคไหม
อ๋อในส่วนในค่าตอบแทนนี้ก็ ถ้ามองไม่ซีเรียสมากสำหรับผมผมก็ อ่าคิดว่าสมเหตุสมผลอยู่นะครับครับ
โอเคที่เราได้เงินเพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นค่าเหนื่อยพวกเราเนาะที่จริงก็ เงินเดือนพวกเราก็ไม่ได้เยอะนะคะอืมแต่ถ้าเราขยันขึ้นเวรขึ้นโอทีกันก็จะได้เพิ่มขึ้นมาซึ่งมันก็เป็นค่าเหนื่อยของพวกเราอะเนาะ
ครับ
โอเค
อืม
มีอะไรจะแบบพูดถึงน้องๆที่กำลังจะก้าวเข้าสู่วิชาชีพเราบ้างมีอะไรจะฝากน้องไหมคะ
อ่ะน้องปอมอง <laughs> หนีไปเลยน้องๆ <laughs> ครับสำหรับที่น้องนะฮะจะเป็น อาร์ เอ็น แล้วนะครับ นะฮะจาก Student Nurse นะครับเป็น Register Nurse นะครับ ก็นะฮะ อ่า จะทำงานแล้วก็อย่างแรกเลยคือต้องมีสตินะครับขอให้มีสติให้มากที่สุดนะครับสำหรับที่จะอยู่ในวิชาชีพนี้นะครับ นะฮะ โอเคนะครับ
สิ่งที่เราต้องมีมากที่สุดคือความอดทน
นะฮะสติและความอดทนนะฮะ
ใช่อดทนตั้งแต่เรียนจนถึงทำงานเราก็ยังต้องอดทน
<laughs> อดทนมากๆด้วยครับ
อดทนมากๆพี่บอกอย่างนั้นนะคะอ่ามาคุยกับ พี่พี่พี่ผู้หญิงบ้างนะคะ <laughs> พี่ซ่าอยู่ มาถึงสาวๆของเราบ้างนะคะเดี๋ยวจะสัมภาษณ์ความรู้สึกนะคะอันนี้ก็พี่เดียนะคะพี่เดียจบมากี่ปีแล้วคะ
สองปีกว่าๆค่ะ
พี่เดียเป็นพยาบาลรพสตนะคะแล้วก็
ใช่
มาทำงานรับจ็อบขึ้นขึ้นเวรที่วอร์ดด้วยนะคะก็เป็นยังไงพี่เดียอยู่ในวิชาชีพมาสองปี
ก็มีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะเจอคนไข้ค่อนข้างหลากหลายค่ะก็เหนื่อยหน่อยแต่ถ้าเรามองว่าเราชอบมันก็จะมีความสุขค่ะ
พี่เดียนี่สมมติว่ามีสามสิบวันพี่เดียทำงานสามสิบวันเลยนะคะ
วันละวันละมากกว่าสิบหกชั่วโมง
จริงไหม ใช่พี่เป็นคนขยันมากนะคะ
ขอบตาดำไปหมดแล้ว
เห็นไหมแต่ยังสวยนะ เมคอัพสวย
<laughs> อย่าอย่าให้หน้าสด
หน้าสดก็สวย
พยาบาลหน้าสดคนไข้ก็จะตกใจนะคะ
ใช่ไหมเราต้องขยันแต่งหน้าหน่อยนะคะเสียเวลานิดนึงนะคะเพื่อทำให้แบบคืนกำไรให้คนไข้ว่า
คืนกำไรให้คนไข้ใช่ค่ะ ก่อนที่คนไข้จะตกใจมากไปกว่านี้
ใช่ อ่าพี่เกดสวัสดีค่ะพี่เกด
สวัสดีค่ะ เคี้ยวก่อน
เอ้พี่เกดขอเคี้ยวก่อนนะคะพี่เกดนี่ก็จบมา
เอ่อเข้าเข้าปีที่ห้าแล้วค่ะ
สี่ปี อ๋อเข้าปีที่ห้าแล้วว่าพี่เกดยังหน้าเด็กอยู่เลยเนาะ
อ๋อ มีคนบอกว่าตอนมาหน้าเด็กกว่านี้อะค่ะ ทำงานได้หนึ่งปีนะคะ หน้าแก่เลยค่ะ
ทำไมทำไมว่าถึงหน้าแก่
ก็ ก็ทำงานหนักค่ะ แล้วก็ทำงานเยอะนอนไม่เป็นเวลาอย่างนี้นะคะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าหน้าแก่ขึ้นค่ะ <chuckles>
แล้วก็เอ่ออยากบอกอะไรน้องๆที่จะก้าวอยากก้าวเข้าสู่วิชาชีพของเราบ้างคะ
ก็อยากให้น้องๆมีความอดทนค่ะ เพราะว่าสิ่งที่เราเจอนั้นมันยากลำบาก แต่ว่าถ้าเรามีความอดทนมีใจรักเราก็จะสามารถก้าวข้าวผ่านมันไปได้ค่ะ
อันนี้นางฟ้าประจำตึกนะคะ
นางฟ้ามาเอง
อ่าพี่เกดผ่านไปนะคะที่ความรู้สึกพี่เกดนะคะ
ค่ะ
มาเจอคุณแม่คนสวยบ้างนะคะ
คุณแม่ต้องถามว่าตั้งท้องยังไง
ในวิชาชีพตัวเอง
เจ๊เขาไม่จะพูดอะไร
คุณ คุณแม่ สวัสดีค่ะคุณแม
สวัส่ดีค่ะ
คุณแม่ฟางนะคะ น้องฟางนี่จบมาทำงานมากี่ปีแล้วนะ
ห้าปีค่ะ
ห้าปีเนาะ ก็ฟางจบออกมาทำงานอยู่ตอนแรกทำงานอยู่ห้องคลอดเนาะแล้วก็มาอยู่เมดชายนะคะรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกยังไง ก็ความรู้สึกแตกต่างกันค่ะ เพราะว่าอยู่ห้องคลอดก็คือจะสเตรสนิดนึงเนาะเพราะว่าเป็นความคาดหวังของของคนไข้ที่อยากให้ลูกเกิดรอดแม่ปลอดภัย แต่ว่าพอมาย้ายแผนกมาก็อยู่ตึกอายุรกรรมชายก็ก็สนุกอีกแบบหนึ่งค่ะ ได้แบบว่าได้ความรู้หลายๆอย่างค่ะ
หลายอย่างเนาะพอเราอยู่เมดนะคะ
ใช่
เอ่อเป็นยังไงบ้างอยากจะบอกอะไรน้องๆที่แบบอืมกำลังจะก้าวเข้าสู่วิชาชีพของเราสำหรับความคิดเห็นของน้องฟางเอง
ก็ เอ่อ เจ๊
กำลังจะบอกว่าน้องหนีไปหรือเปล่า
ใช่จะบอกว่าน้องหนีไปหนีไปไม่เป็นไรค่ะก็ ไม่จะพูดอะไรอ่ะ
แต่วิชาชีพเราอ่ะดีอยู่อย่างหนึ่งนะจบมาเราไม่ต้องวิ่งหางานเลยเพราะว่า
ใช่จบมาไม่ต้องวิ่งหางานทำก็คือจะมีโรงพยาบาลรองรับแต่ว่าก็ต้องแบกรับอะไรหลายๆอย่างอย่างเช่นเราดูแลคนไข้เราไม่ได้ดูแลแค่แค่อาการอย่างเดียวค่ะดูแลทั้งญาติข้างๆด้วย
ใช่
support เขาทุกๆอย่างค่ะ
ใช่
ใช่
เราคือแบบต้องดูแลทั้งแบบร่างกายจิตใจ
จิตใจใช่
อารมณ์สังคมทุกอย่างเลยนะคะ
ใช่
เสี่ยงต่อการฟ้องร้องนะวิชาชีพเราถ้าเราทำไม่ดีหรือแบบเขาไม่พอใจอะไรเขาก็อาจจะฟ้องเราได้นะคะ
ใช่ก็
เนี่ยคุณแม่ออร่ามากเลยอ่ะ
ก็ฝากน้องๆนะคะที่อยากจะมาร่วมวิชาชีพเดียวกันเนาะก็คือต้องมีใจรักจริงๆแหละอย่างว่าต้องมีความอดทนด้วยใช่ต้องสู้เพราะ
อดทน อดทนทุกเรื่องราว
เพราะว่าภายนอกอาจจะดูสวยงามนะคะแต่ในความเป็นจริงแล้วต้องเจอเองค่ะถึงจะรู้
อาจจะใส่ชุดขาวแล้วก็อยากใส่ชุดขาวอีกโดยการไปบวชชีก็ได้นะคะ
ใช่แล้ว
โอเคเอาพี่ต้าสุดท้ายแล้ว เตรียมไปถึงไหนแล้วคะ ต้า พี่ต้านะคะ
ค่ะ
พี่ต้าทำงานมาจะห้าปีแล้วเนาะ
โอ้ยสี่ปีสี่ปี <laughs> ใช่
สี่ปีเหรอ ทำไมเกรดห้า
ย่างเข้าห้าค่ะสี่ปีย่างเข้าห้า
โอเค ก็รู้สึกยังไงบ้าง
ก็บอกได้คำเดียวว่าเหนื่อยแต่หลังจากทำงานที่ว่าเราเหนื่อยๆเราได้เจอญาติคนไข้ยิ้มได้ตอนหายมีอาการดีขึ้นกลับบ้านไปคนไข้ก็จะบอกว่าเออขอบคุณมากนะคะคุณหมอซึ่งคำนี้เป็นคำที่เราได้ยินแล้วเราชื่นใจแล้วเราก็อยากจะทำงานตรงนี้ต่อค่ะใช่อาจจะเป็นคำเล็กๆน้อย
อันนี้พี่ต้าก็ทำงานอยู่เมดนะคะ อนาคตอ่าพี่ต้าอยากเปลี่ยนแบบไปทำงานอยู่แบบแผนกอื่น หรือไม่ก็ย้ายไปเป็นรพสตหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะ
ๆอืม เอาตอนนี้ก็คือยังอยากอยู่ที่เดิมอยู่ค่ะก็คืออายุรกรรมชายใช่แต่ในภายภาคหน้าก็ยังไม่แน่ใจค่ะ
ใช่ เพราะว่าคือถ้าเราอยู่เมดอะเราก็จะเวรแบบเช้าบ่ายดึกอยู่นะคะเพราะเรายังเป็นน้องๆอยู่เราเรายังไม่ได้มีครอบครัวที่แบบอาจจะต้องแบบวางแผนไปแบบอืมอยู่รพสตอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะมีเวลาให้ครอบครัวมากขึ้นนะคะตอนนี้พี่ต้าก็ยังอยากอยู่เมดชายต่อนะคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
เย้เราได้ไปต่อ <laughs> โอเคนะคะ ตอนนี้ก็สัมภาษณ์ความรู้สึกของทั้งน้องๆ แล้วก็พี่ๆ ครบทุกคนแล้วนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ค่ำคืนนี้ไหมสำหรับคลิปนี้นะคะโอก็อ่าขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าทุกคนสนใจก็กับคลิปอ่ารีวิวพยาบาล วิชาชีพพยาบาลนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องพยาบาลตั้งโอ๋ด้วยนะคะ เราจะได้กลับมาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ